สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ วันนี้เราจะต้มถั่วเลนทิลนะคะ ถั่วนี้มีประโยชน์มากค่ะ ก็คือโอเค เดี๋ยวเรามาดูมีอะไรบ้างค่ะนี่ค่ะ ถั่วเลนทิลนะคะ 400 กรัมนะจ๊ะ ค่ะ แล้วมีพริกไทยจ้ะ 1 ช้อนชานะคะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำมันมะกอกนี่นะคะ 3 ช้อนชาค่ะ แล้วจะมีหัวหอมนะจ๊ะค่ะนี่ค่ะ หัวหอมครึ่งลูกค่ะ ค่ะ แครอท2หัวนะคะ แล้วก็มีผัก เซลารี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า ก็คือน้ำมะเขือเทศของเรานะคะ เป็นน้ำมะเขือเทศแบบเข้มข้นเราจะต้องใส่เข้าไป ในต้มถั่วเลนทิลด้วยค่ะ มีมันฝรั่งด้วยนะจ๊ะ2ลูกค่ะ ขั้นแรกนะจ๊ะเราจะหั่นหัวหอมก่อนนะคะ หั่นมันฝรั่งค่ะ หั่นแครอทค่ะ หั่นเซลารี่นะจ๊ะ ค่ะเอาถั่วเรานะจ๊ะเอาไปล้างน้ำนะคะ ค่ะที่เราล้างนี่นะจ๊ะก็คือให้พวกเศษดินเศษหินต่างๆนะคะ ให้ออกไปนะคะ ก็คือเราต้องทำความสะอาดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเวลาเราเคี้ยวอาหารนะคะ เดี๋ยวจะเจอเศษหินนะคะ เศษดินนะจ๊ะ ล้างหลายๆน้ำนะจ๊ะ เอาหม้อตั้งไฟนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หัวหอมนะจ๊ะ ผัดผัดนิดนึงนะจ๊ะ หอมเราใช้ได้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่ถั่วลงไปค่ะ เราก็ใส่เกลือนะจ๊ะลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วใส่เซลารี่ค่ะ ผักของเรานะคะ แล้วใส่แครอทนะจ๊ะ นี่ค่ะแครอทโอเค แล้วเราก็มาผัดนะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่น้ำนะคะ พอดีน้ำนะคะจะมีผสมมะเขือเทศนะคะ พอดีใช้ถ้วยที่ใส่มะเขือเทศก่อนหน้านั้นนะจ๊ะ เวลาเราต้มถั่วนะคะ เดี๋ยวถั่วมันจะพองเพิ่มนะคะ เราจะต้องใส่น้ำเยอะนิดนึงค่ะ ปิดฝานะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ เราก็จะใส่มันฝรั่งเข้าไปค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเบาไฟนะคะ ก็คือต้องใช้ไฟอ่อนๆต้มนะจ๊ะ ต้มถั่วเลนทิลนะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราปิดหม้อนะคะ เดี๋ยวจะไปทานกันนะจ๊ะ ถั่วเลนทิลค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เขาเรียกเป็นซุปเปอร์ฟู้ดค่ะ ค่ะ นี่หน้าตาถั่วเลนทิลต้มของเรานะจ๊ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานั่งทานด้วยกันค่ะ แค่นี้ค่ะ รสชาติโอเคเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยนะคะ ค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ อัฟฮาริสโต